สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เรื่องร้ายเรื่องดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลวงพ่อวรา เตือนสติระวังภัยธรรมชาติ โรคอุบัติใหม่ ไทยรัฐทอล์กสนทนาธรรมกับหลวงพ่อวรา พระอาจารย์ชื่อดังตำนานพญาครุฑสุดยิ่งใหญ่ วัดโพธิ์ทองบางมด กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมประเทศไทยต้องระวังอย่างมีสติอะไรบ้างครับ หลวงพ่อตอบว่า พายุยังไม่หมด ยูเครนรัสเซียยังไม่จบ อิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบ คนตายเป็นว่าเล่น สงครามมาจากรัสเซีย ประเทศในแถบเอเชีย อย่างเกาหลีเหนือก็ยิงขู่ไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่รบกันหรอก ที่บอกว่าจีนจะมาบุกก็ไม่เป็นไร เพราะประเทศของเรามีพุทธศาสนาคุ้มครอง ส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ปัญหาได้ทีละเปราะ เหมือนนายกเศรษฐาตอนนี้เป็นยุคแรก ต่อไปเป็นยุคสอง และต่อไปเป็นยุคสาม มีอีกนะ เมื่อก่อนเรามีแปดพรรคจะมีเพิ่มเป็นสิบสองพรรค มีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้าน และต่อไปก็จะทะเลาะกันเอง อยู่ครบเทอมสี่ปีไหม น่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก ถัดมาโรคอุบัติใหม่ขึ้น มีโรคเพิ่มขึ้น เป็นโรคใหม่ ระวังพวกยุงให้มากที่สุด ระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลต้องดูแล ต้องมีการสาธารณสุขต้องดี สายพันธุ์ใหม่ของโควิดก็มาแล้ว ต่อไปในอนาคตเราจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบ แต่การเสียชีวิตจากโรคจะไม่เท่ากับครั้งนั้น แต่โควิดเชื้อยังไม่หมด ยังมีคนเป็นอยู่ และไข้หวัดใหญ่มีหลายตัว คนจะเสียชีวิตส่วนมาก เชื้อจะลงปอด และติดเชื้อขึ้นสมอง ในกระแสเลือด จะป้องกันไม่ไหว คนเรานั้นต้องป้องกันและรักษาตัวเอง หากเป็นอะไรควรจะไปปรึกษาแพทย์ ประเด็นถัดมาสงครามโลกครั้งที่สามต้องระวัง ยังมีถล่มอีกนะ ในหลายประเทศเรื่องการแยกดินแดน นิกายส่วนมากจะเป็นสงครามศาสนาและสงครามแย่งชิงพื้นที่กัน ยังไม่จบ มีเพิ่มจากที่เห็นในปีนี้ ที่รบกันอยู่นั้นก็จะมีการเอาคืนกันอีก หมอดูมติตี้ทำนายดวงชะตาประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตือนชัดระวังภัยธรรมชาติ แม่นยิ่งกว่าตาเห็น หมอดูมติตี้ทายาทของหมอดูอีที หมอดูตาทิพย์เผยคำทำนายถึงสถานการณ์ในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องดีเข้ามาเยอะ แต่ก็ขอให้ระวังในเรื่องของภัยธรรมชาติให้ดี เข้าสู่ช่วงสิ้นปีแบบนี้ หมอดูหลายสำนักต่างก็ออกมาเผยคำทำนายต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันยกใหญ่ แต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจคือคำทำนายเกี่ยวกับดวงชะตาของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับหมอดูมติตี้ทายาทหมอดูอีที หมอดูตาทิพย์ระดับโลกจากเมียนมาที่แม่นจนขนลุกเหมือนตาเห็นได้ออกมาเผยคำทำนายผ่านรายการแฉ ร่วมพิสูจน์ความแม่นโดยมดดำคชาภาและป้าตือ พร้อมด้วยไฮโซหลุย นักธุรกิจหญิงตระกูลดัง สำหรับคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของประเทศไทย ในช่วงหลังสงกรานต์เมษายนปีนี้ เศรษฐกิจจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น ทุกคนแฮปปี้ไปอีก สามถึงห้า ปี แต่มีปัญหาที่ต้องระวังก็คือ หนึ่ง เดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคม ให้ระวังในเรื่องของน้ำท่วมกรุงเทพ และทุกที่ สองในสาม ของประเทศ สอง แผ่นดินไหวแรงสุด ห้าจุดแปด ริกเตอร์ ทางใต้ของประเทศไทย อาจจะเกิดจากที่อินโด ไทยก็จะมีแผ่นดินไหว ห้าจุดแปด ริกเตอร์ กรุงเทพได้รับผลกระทบ สาม พายุรุนแรง ทั้งสามอย่างจะเกิดขึ้น น้ำท่วมแผ่นดินไหวและพายุ แต่ทุกคนมีความสุขเพราะเศรษฐกิจดี ถ้าอยากจะเสริมชะตาให้ไปขอพรกับภูเขาทองวัดสะเกษ หรือไปภูเขาไฟฟูจิ ญี่ปุ่นจะป้องกันสามสิ่งนี้ ให้พ้นภัย ขอให้คนไทยรวมใจกันไป ขอพรช่วงปีใหม่ไทย ปีใหม่จีน ปีใหม่ฝรั่ง สิ่งที่พูดไปจะเบาลง คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มังกรไฟบรรลัยกัน สินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พยากรณ์เอาไว้ว่าเป็นปีมังกรไฟบรรลัยกัน อาละวาด ถล่มดวงเมือง ส่งผลให้เกิดความโกลาหล ความขัดแย้ง รุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง การล่มสลายทางเศรษฐกิจ การเงิน การธนาคาร การประกัน เกิดความแตกแยกในสังคม วงการการเมืองระส่ำ เป็นปีแห่งการปะทะ มีผลกระทบที่สร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองประเทศไทย ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาที ปีขาน ธาตุน้ำ ปะทะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีมังกรไฟบรรลัยกัน ทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านความขัดแย้ง ทางด้านของการเมือง งานราชการ ต่างฝ่ายต่างใหญ่ ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศ ที่จะก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ ทั้งภาคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย ดวงเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรงด้านความแตกแยกทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำประเทศไทย ตกดวงชะตาศัตรูส่งผลให้เกิด ความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาลจนอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำแบบกลางคันซึ่งผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่ออาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตามเกณฑ์ดวงชะตาบ้านเมืองหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำกลางคันจะส่งผลดี ย้อนคำทำนายหมอปลายพรกระซิบเตือนทักษิณกลับไทยอันตรายติดคุกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้อนคำทำนายพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเมื่อ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายพายกระซิบเตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังจากมีกระแสข่าวจะกลับไทยในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการเลื่อนเรื่อยมาโดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายเสมอว่าดวงของท่านอดีตนายกจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆและเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่ดีอย่างไร ย้อนคำทำนายกันอีกครั้ง ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับเพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหนคุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อนแล้วจึงจะประกาศ แต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองจะดีกว่าจะไม่ปลอดภัยยอมเสียสัจจะเถอะบอกจะกลับมายี่สิบครั้งใช่ไหมมีครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเถอะ เพื่อชีวิตของตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่าถ้ารออีกสามปีจะกลับมาแบบพิเศษแต่ถ้ากลับมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีโอกาสติดคุก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยแล้ว เมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมและกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม